ไป ต้องล่อพวกมันออกไป ไปเร็วนี่
She's here.
แน่ใจว่าพวกมันอยู่แถวเนี้ย
She's here.
ตามรอยบนถนนมาอุ๊ย เจอแล้ว มันเจอแล้ว นี่จิ้มเข้าให้เป็นไงเรา จับมั่วซั่วบอกแล้วไง ไปเลย ไปเร็ว วิ่ง โอ้โห ระดมปืนยิงเลยเหรอ โดดโดดโอเค ไปอ้อมทางนี้ อย่ามายุ่งชนเลยนะโอ้ย โอ้ยิงทำไมเนี่ย ไปแล้วอ้อมจะอ้อมอย่ามายุ่ง ยังไงไว เหนือแสง มาหนูไวโอ้ยโอ้ยยิงคืนบ้างได้ไหมเนี่ย โดด ยิงคืนบ้างได้ไหม เลี้ยว เลี้ยวก่อน ไปแล้วเข้ามาไอ้พวกชั่วมาเลย เฮ้ยโอ้โหหลบล็อกหลบแบบดิจิตอล โหยิงไม่หยุด ยิงไม่พัก จับไม่ได้หรอก พอดีหมาเร็ว โอ้ย โอ้ โดนทุกดอก ยิงแม่งกันเกิน แย่แล้วมันเจอแล้วอุ้ยอุ้ย หนีก่อน หนีดีกว่า อุ้ย
You really killing her?
มันอยู่แถวนี้
David said he wants her alive. He doesn't get to make that call. James told me it's the girl from the university. How many of our guys were killed there?
โดนแน่
I didn't know that was her.
ผู้คนนะ
Screw David then. I ain't taking a chance with this.
I just want to finish up and go home. I'm freezing my ass off.
ตรงนี้ก็มี เวละ ยังไงดีวะเนี่ย
Hell are you?
เข้ามาโดนนะมึง นี่ทีมเขาให้ทีมเขาให้ มาดิ ยิงแขนกระจุย พวกนี้เยอะจริงๆ เฮ้ยเจอ นี่ มาดิ หามุมก่อน หาเหลี่ยมก่อน นี่ พอดีแม่นอะ ฝึกมาดี บ้านมรณะ หมดยังเนี่ย ไม่มีอีกมี เดี๋ยวแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว หัว นี่ หมดยัง เอลลี่ยิงแม่นกว่าลุงเยอะเลย เฮ้ย Don't loser เหรอ Don't loser นี่ไง Don't loser แต่ยิงให้หมดเลย เสียงมันอยู่ตรงเนี้ย นั่นไงนั่นไง นี่เหรอ ไป เฮ้ยมีอีก นั่นไง ลงไปวะ กระชากกระสุน อันนี้ก็ปืนพก
Cover the grounds. Make sure she's not hiding somewhere over here.
พูดอะไรของแก มีกี่ตัวเนาะ โอ้โห นี่ ตายไม่หมดเหรอตายไม่หมดโอ้โห ตายตัวเดียว ยีตั้งเยอะ โอ้มีอีกแล้ว โอ้ย อ้อมเหรออ้อมเหรอ เออ ไอ้พวก คนเลว
She's on this side of the lodge.
โอ้ย นี่ไง มาเลย มาเลยมา ไม่ทันหรอก ปืนไวกว่า อันนั้นแน่อันนั้นแน่อันนั้นแน่ วิ่งเข้ามาทำไม ทางออกประตู ติดอีก เฮ้ย เฮ้ยไปออกเถอะนะโอ้ย โอ้ยจับมาได้แทงอยู่ แทงให้ จะช่วยชีวิตเธออยู่นะ ช่วยบ้าอะไรเรา โอ้ย เรียบร้อย